นะฮะในช่องเส้นขนานมิจฉาชีพนะครับ ก็มีสอบถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดนะครับ ก็ จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ให้พวกเราได้เข้ามา ศึกษานะครับ กรณีเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้เถื่อนที่เราต้อง เขาเรียกว่าไงต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวที่จะรับมือนะฮะในช่วงแรกนะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ย เลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะ โดนโทรทวงข่มขู่นะครับ จากพวกแอปเถื่อนนะครับ คือทุกวันนี้นะครับแอปเงินกู้เถื่อนนะครับที่เห็นบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีการโฆษณาเยอะที่สุดนะครับ ก็หนีไม่พ้นแอป Easy นะฮะ Easy ซับพัทนะครับที่เห็นบ่อยนะครับ ยุทธมาไลฟ์สดทุกครั้งเนี่ยนะฮะในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมี Easy นะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้าไปกู้ Easy นะครับก็จะมีแบบเป็นงวด 7 วัน ช่วงแรกเนี่ยก็จะได้ยอดประมาณหลักพันต้นๆนะครับของ Easy นะครับอันนี้ยุทธก็มาไลฟ์สดเก็บไว้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ดูย้อนหลังกันนะครับนะฮะในช่องสำรองนี้นะครับนะ Easy ช่วงแรกนะครับก็จะให้เป็นงวด 7 วันนะครับ งวด 7 วันนะฮะ พอเราได้ยอดไปเรื่อยๆนะครับ หรือมีการแบบผ่อนชำระเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับ ทีนี้มันก็จะให้เป็น 15 วัน Easy นะครับตอนนี้จะมีอยู่ 2 สีนะครับ ก็มี Easy สีน้ำเงินม่วงนะฮะแล้วก็ Easy สีเขียวนะครับอ่ะทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งแบบให้เราผ่อนชำระเนี่ย7วันกับ 15 วันนะฮะถ้า 7 วันนะครับคนที่บิด 7 วันนะครับ แบบ 7 วันนะก็จะง่ายนะครับนะฮะผมว่าใช้เวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็เงียบแล้ว แต่ทีนี้ หลายๆท่านที่ ยังไม่บิดนะครับ ก็กู้มาเนี่ย มาเรื่อยๆนะฮะใช้จ่ายกันเรื่อยๆนะครับโอนไปโอนมาเนี่ยนะครับ ทีนี้มันจะให้ยอดเป็น15 วัน 15 วันเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยได้เป็นเงินก้อนนะเท่าที่ทราบมานะครับ จะได้ก่อนเนี่ย 5,000 นะครับนะสำหรับคนที่กู้ Easy นะที่ผมเห็นบ่อยนะจะได้มาเนี่ย 5,000 นะครับแล้วก็ให้จ่ายเป็นงวด 15 วันนะครับ ทั้งหมด 6 งวดนะฮะมันก็จะคือประมาณ 3 เดือนนะครับ มันก็จะคือ 3 เดือนนะฮะ6 งวด 6 งวดนี้นะครับ รวมดอกเบี้ยแล้วนะครับ ถ้าจ่ายครบนะ มันจะเป็นเงิน 8,500 ประมาณนี้นะครับนะฮะเนี่ยสิ่งที่เราจะโดนดอกเบี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ 3,500 บาท นี่แหละคือดอกเบี้ยนะครับ ที่จ่ายเป็นงวดก็จริงนะครับ ให้ระยะผ่อนงวดละ 15 วันก็จริง แต่ดอกมันก็สูงนะ ดอกสูงนะครับ แล้วที่สอบถามยุทธมานะครับว่าแล้วถ้าเป็นงวดไอ้15 วันเนี่ยมันจะตามทวงนานไหม ส่วนมากมันจะตามเป็นงวดๆเลยครับนะ15 วันตามทีนะใกล้ถึง 15 วันก็ตามอีกนะครับ คือทั้งหมดเนี่ย3 เดือน ผมดูแล้วนะครับ ถ้าจะให้ตามเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนนะครับ เพราะว่ามันตามเป็นงวดนะ อันนี้ของ Easy นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยเจออยู่นะ อยู่ต้องฝากบอกไว้ก่อนเนาะหลายๆคนเจออยู่นะ Easy เนี่ยผมเห็นนะครับ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันเยอะ โฆษณามันมีเยอะครับนะฮะยิ่งตัวไหนโฆษณาเยอะโฆษณาบ่อยนะครับ คนไทยเราหนีไม่พ้นแน่นะครับ เพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆด้วยเนาะแต่ยุทธก็ไม่ซีเรียสนะครับนะไม่ซีเรียสไม่ว่าคุณจะตั้งใจกู้หรือไม่ตั้งใจกู้นะครับนะแต่ถ้ากู้ไปแล้ว โดนแอปเถื่อนไปแล้ว เราต้องหยุดจ่าย ต้องหยุดจ่ายให้ไวครับ เจอคลิปผมเจอไลฟ์สดผมนะครับ เข้ามาเลยนะฮะกระโดดเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาดูในไลฟ์เลยนะฮะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีเพื่อนๆนะครับ ที่คอยให้ ที่ปรึกษาด้วยนะในเม้นต์นะในเม้นต์มีเยอะเลยนะครับ คนที่กู้ Easy นี่ก็เยอะ แหมเหมือนวันนี้ผมจะพูดไปเรื่อง Easy เยอะไปหน่อยเนาะแต่มันก็ต้องพูดครับ ถ้าไม่พูดไม่ได้ฮะแล้วก็ในคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่แฮชแท็กของ Easy ไว้ให้ เพราะว่าหลายๆ คนเข้าไปกู้ปุ๊บ ต้องเจอคลิปวิดีโอของผมตามหลัง เนี่ยแหละมันจะช่วยทันนะฮะหลายๆท่านก็จ่ายไปแล้ว2งวด3งวดนะงวดที่4 5 6มาเจอคลิปวิดีโอของผมก็หยุดจ่ายนี่แหละฮะที่มันเป็นประโยชน์นะสำหรับคลิปวิดีโอต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นงวด15วันนะของ Easy นะ เนี่ยได้ 5,000 นะครับแล้วก็ให้จ่ายเป็นงวดรวมแล้วเนี่ยจะเสียดอกเบี้ยอีก 3,000 กว่านะครับก็จะเป็น 8,500 นะฮะ สำหรับซับพัดนะครับแล้วพูดถึงซับพัดไปด้วยเลยแล้วกันเนาะซับพัดหลายๆท่านก็เข้าไปกู้ครับคือดอกเบี้ยมันสูงอยู่แล้วแหละทุกตัว ซับพัดจะมีลูกย่อยนะฮะซับพัดนะครับพูดถึงซับพัดนะ ลูกย่อยในที่นี้หลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะถ้าเป็นคนใหม่ๆนะลูกย่อยก็คือ ถ้าเรากู้ซับพัดไปแล้วนะครับเราจ่ายไปแล้วเนี่ยปุ๊บ มันจะมีโอนเข้ามาให้เองอีกประมาณ 2-3 ยอดนะอันนี้เป็นแล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่นะบางทีมันก็ให้บางทีมันก็ไม่ให้นะครับนะฮะแต่ให้มาแล้วเนี่ยคนใหม่ๆเนี่ยเขาจะตกใจอ้าวไม่ได้กู้แล้วนี่แต่ทำไมมีโอนเข้ามาให้อ่ะทำไมจากไหนเนี่ย 2-3 ยอดนะครับอันนี้มันคือลูกย่อยของมันนะฮะซับพัดนะแต่หลายท่านที่เจออยู่นะ ลูกย่อยมันทำให้เราเนี่ยเป็นหนี้ โดยอัตโนมัติ ทั้งที่เราไม่ต้องการ หลายๆคนไม่เชื่อนะครับต้องเจอกับตัวเองถึงจะรู้นะครับหลายๆคนเจออยู่นะครับร้องอ๋อเลยเจอแบบเดียวกันเลยคือเป็นหนี้โดยอัตโนมัติครับเนี่ยถ้าเข้ามา3ยอดเนี่ยดอกเบี้ยอีกอะ ดอกเบี้ยอีกอะต้องจ่ายอีกเท่าไหร่อะนะฮะก็ฟังไว้แล้วกันเนาะผมว่าผมเชื่อได้เลยนะหลายๆคนนะต้องเจอ Easy ซับพัดเจอแน่นอนนะฮะ ซึ่งมันมีโฆษณาเยอะ เนี่ยมันจะมีลูกย่อยมาแบบเนี้ยนะครับตำรวจบอกไม่ต้องคืนนะฮะ ไม่ต้องคืนเลย นะครับที่ไปคุยกับตำรวจมานะถึงไม่คุยกับตำรวจผมก็ไม่ให้คืนอยู่ดีนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอแบบนี้อยู่ดี คืนไปทำไมอ่ะพอโอนคืนแล้วเป็นแบบเนี้ยอยู่ดีๆเป็นหนี้เฉยอีก3ตัวอย่างเงี้ย โดนดอกเท่าไหร่ต่ออาทิตย์อ่ะ 3,000 อย่างเงี้ยเพราะดอกแต่ละตัวนะมันหลักพันทั้งนั้นเลยนะพันต้นๆนะครับอย่างได้จริงเนี่ย 1,800 นะครับได้จริง 1,800 แต่ต้องจ่ายทั้งหมด 3,000 ดอกเบี้ย 1,200 ภายใน7วันที่ดู มันโหดเกินนะครับมันโหดเกินนะฮะ สินเชื่อนอกระบบแอปเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การรองรับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมเหมารวมเป็นเถื่อนหมดเลยนะ ไม่ได้อนุญาตจากกรมการคลังอะไรต่างๆนะครับผมเหมารวมเป็นเถื่อนหมดนะครับซึ่งพวกเนี้ยถ้าเราบิดไปแล้วเนี่ยถามว่าจะติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรอะไรไหมไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลยฮะ มันไม่ได้อยู่ภายใต้การรองรับของธนาคารไงพวกเราเลยไม่ติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรจะติดแบล็คลิสต์ก็คือแบล็คลิสต์ไอ้พวกนี้แหละพอเราบิดมันมาพอไปกู้มันอีกก็ไม่ได้แล้วเพราะข้อมูลเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ย มันเข้าถึงหมด นะอย่างเช่นแอปหนึ่งเนี่ยมีลูกย่อยตั้งกี่ตัวมีเครือข่ายตั้งกี่ตัวแอปแต่ละแอปนะฮะ บิดเลยครับนะฮะไม่ติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรใดๆนะครับนะใครที่เจอแรกๆนะครับ จิตตกเครียดเป็นกังวลนะครับใจเย็นก่อน นะฮะใจเย็นก่อน หยุดจ่ายก่อน คือขอให้กล้าหยุดจ่ายก่อนและที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะคุณจะไปล็อกโปรไฟล์ในบ้านฟ้า Facebook อะไรก็ได้ ล็อกโปรไฟล์ไว้ก่อนนะครับกันข้อมูลต่างๆที่มันจะเข้าหาถึง ไปล็อกโปรไฟล์ไว้ก่อนใน Facebook นะแล้วก็ ถ้ายังไม่ได้ลบแอปนะครับก่อนที่จะลบแอปนะครับลองเข้าไปดูในแอปมันนะว่ามันมีการตั้งค่าอะไรหรือเปล่า นะมีการตั้งค่าอะไรหรือเปล่า นั่นแหละเข้าไปที่แอปมัน ไปเลื่อนปฏิเสธการเข้าถึงสิทธิ์ในมือถือออกให้หมด เลื่อนออกให้หมด นะฮะ ตรงนี้แหละมันจะมีทั้งแบบตอนแรกเราเข้าไปสมัครไง อนุญาตให้เข้าถึงสิทธิ์ในมือถือถ้าเราไม่อนุญาตใดๆเลยเนี่ย มันก็เข้าไปกู้ไม่ได้ถูกไหมล่ะนั่นแหละจุดเริ่มต้นนะครับที่มันได้เบอร์มือถือได้เบอร์ในซิมเราไปหมดเนี่ยนั่นแหละฮะ เราเข้าไปเลื่อนปฏิเสธการเข้าถึงสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วค่อยถอนการติดตั้งมันออก แต่ถ้าโดนแบบโทรทวงข่มขู่หนักๆนะครับไปถึงคนอื่นคนรอบข้างแบบเราเครียดจัดๆลองไปแจ้งความดู ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับนะไปลงบันทึกประจำวันไว้เลย เอาใบพวกนี้แหละนะครับมายื่นให้คนรอบข้างได้ดูได้รู้นะครับอธิบายเขานะฮะลดความกดดันลงมาได้นะครับ ถามว่าจะไปแจ้งยังไง ก็พูดปกติกับร้อยเวรไปเลยครับนะฮะเราเจอมาแบบไหนก็พูดแบบนั้น อย่างเช่น เราเห็นโฆษณานะเริ่มแรกเราเห็นโฆษณาจากเนี่ยแหละโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรสีอะไรก็แล้วแต่นะ เราเจอปุ๊บ เฮ้ยมันดูน่าเชื่อถือนะ มันดูน่าเชื่อถือจริงๆนะ มันมีโฆษณาไงเราก็เลยลองกดสมัครดูนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราได้เงินมาปุ๊บเอ้ยมันไม่ตรงกับที่เราขอหรือดอกเบี้ยไม่ตรงกับที่โฆษณาและการชำระอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ตรงที่มันโฆษณา นั่นแหละแค่นี้ก็ผิดแล้วเนี่ยเราไปแจ้งเขาแบบนี้นะครับแล้วอยู่ดีๆหนูก็โดนแฮ็กเบอร์มือถือ เฮ้ยซึ่งมันไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้างั้นมันไม่ใช่สินเชื่อที่ถูกต้องแล้วนะธนาคารจริงๆเขาไม่ได้แฮ็กเบอร์มือถือทั้งเบอร์ทั้งซิมอะไรของลูกค้านะ โทรไปทวงคนอื่นโทรจิกคนอื่นนู่นนี่นั่นธนาคารเขาไม่ทำกันนะครับ แสดงว่าเป็นแอปเถื่อน และมีการประจานอีกอะเอารูปภาพเราไปตัดต่อกับเพื่อนอะรวมกันอย่างเงี้ยมีคำด่าหยาบคายในรูปภาพเป็นข้อความที่แบบรุนแรง และไปโพสต์ไปคอมเมนต์อะไรใต้คลิปคนอื่นเขาใต้โพสต์คนอื่นเขาเนี่ยแหละคือการประจานผิดพรบคอมนั่นแหละไปแจ้งได้เลย ให้ตำรวจเขาร้อยเวรเขาช่วยทำใบลงบันทึกประจำวันให้หน่อยเราจะได้เอามาให้คนรอบข้างได้ดูนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ อย่างนี้ก็ได้ครับนะได้เราก็ต้องอธิบายคนรอบข้างด้วยว่าพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพ มันแฮ็กข้อมูลมือถืออะไรต่างๆนานาเราบอกกันเลย นะครับเนี่ยมันก็เป็น เริ่มต้นนะครับนะว่าเอ้ยเป็นเบื้องต้นแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยเราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงดี เนี่ยแบบนี้ก็ทำได้ครับนะฮะยุทธก็มาทำคลิปวิดีโอไว้นะครับเป็นการดูคลิปไลฟ์สดย้อนหลังเอาแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เจอข้อมูลเจอพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้อยู่มันเจออยู่แล้วครับ มันโฆษณามันเยอะแทบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแล้วกันเนาะใครที่อยากจะบิดอยากจะอะไรเนี่ยนะครับนะต้องกล้านะครับนะต้องกล้านะฮะ ห้ามเครียดห้ามจิตตกนะครับดูแลสุขภาพดีๆนะครับนะเดี๋ยวมันมีผลกระทบกับงานนะครับใครที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็ คนที่ทำงานข้าราชการนะผมเจอมาเยอะนะก็ค่อนข้างที่จะเครียดหนักพอสมควรเพราะว่า งานที่เขาทำอยู่องค์กรที่เขาทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะมีหน้ามีตาเป็นที่รู้จักเยอะนะครับไอเราก็ไม่กล้าบิด กลัวอับอายแต่ไอที่ไม่กล้าบิดเนี่ยแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเลยนะครับ โดนดอกเบี้ยตั้งเท่าไหร่นะครับ คุณต้องหยุดครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยอธิบายกับคนรอบข้างเอานะครับไม่ต้องกลัวครับนะฮะเราต้องรักษางานไว้อย่าลาออกจากงานนะครับ นะอดทนหน่อยนะครับช่วงแรกๆมันตามถี่แค่2อาทิตย์3อาทิตย์แค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับเนาะมันจะเป็นคลิปวิดีโอให้เราดูย้อนหลังนะครับนะยุทธก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับก็อาศัยว่าไลฟ์สดเหมือนเป็นคลิปเอาแล้วกันเนาะเหมือนเป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับอ่ะขอให้ทุกคนผ่านไปได้ครับผมนะไม่ต้องกลัวครับพวกแอปเถื่อน